มีเก๊กฮวยนะคะสีเหลือง น้ำตะไคร้ก็จะใสหน่อย สีใกล้เคียง จะทำตะไคร้ใบเตยกันนะคะ ต้มน้ำสมุนไพร ถ้าเราจะทำน้ำตะไคร้เราตัดขั้วเสร็จ เราก็ต้องมาทุบนะคะ ทุบให้แตกๆ เดี๋ยวเวลาต้มแล้วกลิ่นตะไคร้จะได้ออกมาหอมๆ ต้มหม้อใหญ่เบอร์ 45 นะคะ ได้เต็มเต็มหม้อเลย ตะไคร้ 3 กิโล ใบเตยก็ 30 บาทนะคะ เลือกเตยที่มันแก่ๆเขียวๆ ก็จะหอม สำหรับน้ำตะไคร้ใบเตยที่ใส่น้ำแข็งนะคะ แต่ถ้าไม่ใส่น้ำแข็งก็เติมน้ำเข้าไปอีก เดี๋ยวเราจะขนไปต้มที่ กล้องก็จะไม่นิ่งนะคะ เพราะว่ามือถือถุงตะไคร้ จะต้มน้ำตะไคร้ หน้าศาลาใหญ่นะคะ ขอเตาพระครูมาต้มตรงนี้ เดี๋ยวเอาขึ้นโต๊ะจะได้ง่ายๆ ไม่งั้นเต็มเต็มหม้อยกลำบาก จะต้มน้ำลำไยส่วนหนึ่งมาใส่หม้อเบอร์ 65 ไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้มน้ำมาเติมเอา เพราะว่าต้มทีเดียวหม้อใหญ่ๆเบอร์ 65 ขนาดนี้ยกไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวไม่มีคนช่วยยก คือคนช่วยก็ไม่ไหวอะค่ะ เพราะว่า ตักน้ำถ่ายหม้อนู้นหม้อนี้ 5-6 หม้อเหนื่อยแล้วอะ เขาก็อายุเยอะแล้วนะคะ ทำได้แล้วก็เต็มใจที่จะทำ แต่ว่าต้องมีวิธีการ นี่ใส่น้ำตาลลงไป 3 โลก่อนนะคะ เรากรอกใส่ขวดดื่มเพียวๆ ก็จะไม่ทำหวานมาก เราจะเอาความหอม เดี๋ยวเติมน้ำเอานะคะ กะเอาความหอมแล้วก็ไม่หวาน หม้อนี้เป็นน้ำตะไคร้ใบเตยนะคะ ปกติหม้อเบอร์ 45เนี่ยใส่น้ำตาลทราย 3 กิโล เอาหวานปลาแรมปลาแรมเอาความหอมสมุนไพร แต่นี้เราก็ทำไม่หวานนะคะ เดี๋ยวต้มน้ำมาเติมเอา อย่างที่บอกอะค่ะ หม้อใหญ่ๆเรายกไม่ไหว หม้อนี้เป็นหม้อสุดท้ายแล้วนะคะ หม้อที่ 5 เราทำน้ำอัญชันมะนาว เราใส่น้ำตาลทราย 3 โลครึ่งนะคะ นี่หม้อเบอร์ 45 ใส่น้ำตาลทราย 3 โลครึ่ง หม้อนี้เป็นหม้อต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วเราก็ ทำน้ำร้อนอีกหม้อหนึ่ง แล้วก็แช่ดอกอัญชันไป ช้อนดอกออกไปมั่งแล้วนะคะ เราใส่น้ำตาล 3 โลครึ่งนะคะ ทำหวานมากก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นกรอกใส่ขวดดื่มเพียวๆสำหรับนักร้องนักแสดงที่เขาโชว์ตลอดทาง ดื่มร้อนๆ หวานเกินไปก็ไม่ไหว น้ำตาลยังไม่ละลายนะคะ เดี๋ยวจะเทดอกอัญชัน นี่คือน้ำอัญชันนะคะ ต้มไว้ต่างหาก นี่เป็นน้ำสีฟ้าๆเขียวๆนะคะ นี่เป็นน้ำมะนาวที่แช่แข็งมาจากบ้าน แช่ช่องฟรีซเอาไว้ เดี๋ยวน้ำก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงเลยนะคะ เราต้องทยอยใส่นะคะ เราจะไม่ใส่ทีนึงเยอะๆ เดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินไป คนน้ำตาลให้ละลายก่อนแล้วเดี๋ยวเติมน้ำอัญชันเข้าไปให้เต็มหม้อเลย ถ้าไม่เต็มหม้อไม่พอนะคะ เพราะเราทำเยอะ นี่นะคะท่านผู้ชม หม้อนี้ลำไยนะคะ หม้อเบอร์ 65 น้ำตะไคร้ใบเตย หม้อนี้น้ำกระเจี๊ยบ หม้อนี้เก๊กฮวยนะคะ แล้วก็อัญชันมะนาว ทำน้ำ5อย่าง พระถูศาลากันใหญ่ แต่ไม่ทันไรละฝุ่นเยอะที่เนี่ย
คุณแม่กรอกไปนะน้ำคุณแม่เนี่ยจะเหลือเยอะเลยนะคะเนี่ย1,000
เดี๋ยวก็ดำหมด
ขวดอ่ะ
เหลือก็ต้มให้เดือดพรุ่งนี้ใช้ได้
เมื่อวาน นี่เมื่อวานไปซื้อตัว ป้ายของถือ20ตัว
บริการตัวเองก็ได้จ้ะ
เนี่ยเรียนมาแล้วไหนที่จะมาเข้า
อันนี้เก๊กฮวย
ใช่แก๊กฮวย
ค่ายอีก ทำกับข้าวเท่าไหร่
ตอนนั้นอัญชันมะนาว เอาทำไมสีเพี้ยนแล้วอ่ะ
นี่แหละที่รอที่ต่างมาใช้
ใส่มะนาวปุ๊บสีเปลี่ยนปั๊บ
ใช่ใส่มะนาวแล้วจะเป็นสีม่วงไปเลย
ไป เราเรื่องอื่นเขาไม่เอา นะ เขาฝากมา
เมื่อวานไม่สีอะไร อันนี้อะไรตักได้
ทัพพีนี่ทัพพีนี่
ทำได้โอ้ยทำ
อะไรจ๊ะแก๊กฮวยเหรอหม้อนู้น น้ำแก๊กฮวย
ต้องบิด
รอบบ่ายนะคะพระทำงาน ถูพื้นจัดเก้าอี้
ต้องกดหน่อย
มาพระไก่มาทำงาน เป็นไงจ๊ะ
ก็อะไรมะนาวนะ
อืม
กินมะนาวอ่ะพูด
ใช่มันจะมีกลิ่นมะนาวแต่จะไม่ทำหวานเพราะว่า
โอ้อันนี้มันกรอกยากนะ
ใช่
มันมีเหยื่ออันนึงที่
ทำหวานแล้วพอคนดื่มเข้าไปแล้วเดี๋ยวดื่มไม่ลงมันหวานเกินไง
มันต้องเอาเหยื่อส่วนนี้
อันนี้จะเน้นเปรี้ยวนำนิดนึง หวานตาม เนี่ยเอาวิเคราะห์
เดี๋ยวจะไปทำกับข้าว
อันนี้แผนก test
แล้วพระเหลือ
กิน test กิน test อะไรนะกินขวดได้อะไรนะกระเจี๊ยบ
วิเคราะห์
เดี๋ยวคืนนี้รู้เรื่อง
นี่กระเจี๊ยบอยู่นี่
คืนนี้รู้เรื่องเดี๋ยวคืนนี้รู้เรื่อง
ถ้าพรุ่งนี้ไม่บินบาทแสดงว่า
รู้กัน
<laughs> รู้กันว่าใช้ท้องเดินตากขา
ใช่ โยนี่เขาไม่ไปนะ
<laughs> ต้องโทรเวลาโยมใช่ไหม
รู้สึกว่าห้องน้ำจะอยู่ไกล
พอเวลาโย
ต้องดื่มทั้งหมดเลย5 น้ำ
ดอกมันร้อยไปเปล่าสีมันจืดสีมันดูซีด
ไม่อะถ้าอัญชันมะนาวเขาจะทำสีอ่อนแต่ถ้าอัญชันใบเตยอะจะเขียวเข้ม
แต่รู้ว่าใส่ ไม่อ่อน เพราะว่าสีมันเข้มปุ๊บเนี่ยมันเดินมะนาวไปมันก็ซีดอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะว่าสีมันซีดอัตโนมัติแต่ว่าถ้าเราอ่อนเกินไปเนี่ยไอ้ซีดใหญ่เลย ยิ่งกว่าซีดไป
เพราะว่าถ้ามันเข้มกว่านี้มันก็ไม่สวยสิ
ส่วนกระดาษ
บางคนนะสีอ่อนกว่านี้อีก นี่โรงงานผลิตน้ำของวัดสะพานใช่ไหม
ใช่
เนี่ย ตอบอย่างไม่ต้องคิด
ผ่านออยปะเนี่ย เนื้อผ่านแต่อร่อยอย่างเดียว
อร่อย
ผ่านแต่อร่อยไม่ผ่านอย
ไม่ผ่านอยไม่มี
ก็ อย.ที่ไหนไม่ต้องมาตรวจแล้วสังเกตจากอาการพระที่ดื่มไปแล้ว
หมอรู้ว่าเขาไม่มีลำไยสามไปเสนอผมมีครึ่งโลลำไยเขาบอกมีแล้วกันนะ
ว่าเขามี
ซื้อมาสองซื้อมาแค่นี้
อย่างไว้ยุรีเขาไม่ถวายเพราะว่าเราไปไหว้เขาไม่มาให้เราเราต้องซื้อมา เขา
ตรงนู้นก็แผนกใส่ถุงตรงนี้กรอกใส่ขวด
แล้วถึงเขาให้ยายนามาต้ม ไปเฉือนแล้วเอาไปทับแล้วให้
ทำบุญร่วมกัน ชาติหน้าได้เกิดมามั่งมีสีสุข
เอา ก็ไม่เห็นทุกวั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 น คือแบบ
สีสวยไหมคะอัญชันมะนาว
แต่นี่จะเอาไปแล้วไม่คือเราไปต้มให้
ที่มันเยอะไงนี่ มันนู่นนี่ไปเยอะเลยมันมี
คือ
ไปเยอะเลย
ให้มด
แก้ว เอาแก้วมา
ให้มด
ถามดูคุณแก้ว
ไปไปที่ไปท่อม
นี่ไง
เอาเนี่ยเหรอ
เอาไปต้มให้เขาหมด
มดแก
เขาไม่ใช้
อันนี้ของใคร
เหมือนกันนะ
ที่ต้น
กินเมื่อวานนะ
ทำไมไม่เอาไปให้
แก้วเหมือนกัน
แค่มือก็
ที่ไม่ต้องมาเลยนะตู้เดียวเก็บตู้เย็นแค่
ไอ้ น้ำยาล้างจาน
แล้วคนทำยังไม่ได้ชิมแต่ต้องลองมั่งละ
หม้อนึงนะ ซื้อน้ำยามาทำ
กูตึงแล้ว
หม้อสองชุดหม้อสองชุด
นี่ช่วงก่อนนี้รู้เลยว่าทำเยอะไปสำโรง
ไม่รู้โยมก็ไม่ถวายบอกโยมโยมให้แล้วโยมโยมหมดแล้ว
สี่ครั้งอะไปตุนของ
พี่ พี่โยนผ้าให้หน่อยเดี๋ยว
มีเหลืออยู่นะมีอยู่บอกไว้
ของห้างอะ
ไม่มี
ค่ะ
ล้างแกลลอน
ประมาณ
พนาส่งมาเลยค่ะ
แกลลอนเปล่ามีเยอะไม่ใช่
ป้านาไม่ว่างแล้วตอนนี้
พวกแกลลอนซีอิ๊วขาวแกลลอน
ป้านาจะกินน้ำปัสสาวะ
น้ำส้มมาเยอะเลย
แต่ตอนนี้นะ ตลอด
เฮ้ย
พระครูจะชิมไหม
พี่มด
ผมก็มาไว้ที่ไหนมาล้าง
ไม่กินครับ
อยากมาแล้วน่ะ
ผมกินน้ำไม่นั่นไปแล้วเยอะแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ก็ซื้อน้ำจานนะล้างสะอาดที่เขา
อะไร
น้ำกระเจี๊ยบดีกว่า
ทำไว้ล้างสะอาดอะไรเงี้ย
นี่ดื่มเพื่อสุขภาพน้ำกระเจี๊ยบละลายไขมันในเส้นเลือด
ทะเลาะกัน
สรรพคุณของน้ำกระเจี๊ยบนะคะละลายไขมันในเส้นเลือดแต่เราจะต้องใส่พุทรา
เพราะมันไม่มีคนมา มัน
ใช่ไม่ไหว
จีน เพื่อจะไม่ให้ดอก
ทำไมเปิดแล้ว
ไม่ได้กินยา
กระเจี๊ยบความเข้มข้นของดอกกระเจี๊ยบทำลายไต
เขาเกิดมาทำแล้ว เขาทำมา
เป็นไรน่ะ
ไม่ได้ถามเธอดู
เขาทำมาแบบนี้เลย ว่าอย่างนี้สายเต้นเลย
ส่งมาเลยป้านา
น้ำจะไม่ออกหวานนะเปรี้ยวนำ ไม่เดี๋ยวเขาเวลาเขาแก่นะอากาศร้อนๆนะเขาดื่มเข้าไปมันมีความเปรี้ยวนะจะได้สดชื่น
อะไร
ผมเพิ่งรู้งานนกเดียวเนี่ย
มีเจ๊กฮวยนะคะสีเหลือง
มันช้า
น้ำตะไคร้ก็จะใสหน่อย
ที่จริงนะมันมีคนเดียวที่เขา
สีใกล้เคียง
จะไป
ได้ไปแล้ว และแค่ระบบนี้เขาจะเข้ามาฝึก
ใครมาก็เรียกให้ช่วยเด็กนักเรียนเลิกเรียนมาก็เรียกให้ช่วย
ก็กลับ ของเรา
ติดแค่นั้นแหละ
ลูกศิษย์พระครู
ถ้าเราไปเร็วกว่านี้ ก็จะได้ เรื่องงานเนี่ยเรื่องงาน
เพราะว่าไปอยู่ร่วมกัน
ใส่ เยอะๆให้แน่นๆเวลาวางก็จะได้ไม่ล้ม
5 วัน
เราไปไม่ได้
เดี๋ยวต้องไปใส่ลังน้ำแข็ง
คือขี่เรือไป
แช่ทั้งถุงเนี่ยเวลาหยิบก็หยิบง่ายหยิบขึ้นรถง่าย
กดทีมันไม่ได้ ไม่ได้แค่
ไปให้คนที่เขาเชิดสิงโต แห่เทียนพระราชทานพรุ่งนี้ แต่เราทำเยอะนะคะเป็นพันขวดก็เลยต้องทำล่วงหน้า
ตอนแรกจะมาช่วยแค่แป๊บเดียวเนี่ย นี่กำลังมาหมดเลยพันหมดตายหาแล้ว
จากแพ็คเดียว เราขนเก้าอี้กันหมด
ไม่ ห้าหรือบอก
พระโอปอไม่มาช่วยเลย
2 โมงกว่าไงใคร
ตรงนู้น โน้น เยอะเลย
มา
เนี่ยนี่ก็น้ำกระเจี๊ยบ น้ำพันมะนาวนี่นะคะสีม่วงพันมะนาว
การน่าถ่ายรูป
พระก็ทยอยกันมาช่วยตักกันไปผัดกันมา ภารกิจต้มน้ำที่วัดก็เสร็จไปอีกวันหนึ่งแล้วนะคะน้ำสมุนไพร กรอกใส่ขวดได้950ขวด นะคะประมาณเอาเพราะว่าซื้อขวดไป1,050ใบก็เหลือกลับมา น้ำ5หม้อใหญ่ก็หม้อเบอร์45 3หม้อ เบอร์65 2หม้อ ก็เต็มเปี่ยมเลยนะคะ หม้อหนึ่งก็ประมาณ200ขวดเหมือนกันนะคะน้ำลำไยเนี่ย200ขวดแน่ๆเลย ก็เดี๋ยววันนี้ก็ หมดภารกิจในการต้มน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสู้กัน ต่อที่วัดอีกวันหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีแห่สิงโตของท็อปไลน์ไดมอนด์ จะมีการละเล่นการแสดงกระตั้วแทงเสือเชิดสิงโตแล้วก็มาต่อตัวกันที่วัด แล้วเขาก็มีสิงโตมาจากต่างจังหวัดเลยนะคะมาร่วมแห่ แล้วเขาก็จะมาคารวะเจ้าของท็อปไลน์ไดมอนด์ แห่เทียนพระราชทานด้วยนะคะ พรุ่งนี้คนเยอะเดี๋ยวเราไปสู้งานกัน เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะคะ